สวัสดีครับ วันนี้นะครับผ่านไปแล้ว2คืนนะครับเราก็จะมาดูปลากระดี่เราว่าเป็นยังไงบ้างวันแรกเนี่ยตอนแรกที่เราบอกไว้ว่าแค่คืนเดียวเนี่ยปรากฏว่าผมมาเช็คดูละ มันเพิ่งมีแม่ปลาไข่แค่กะละมังเดียวแค่คู่เดียวก็เลยทิ้งไว้อีกคืนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมา ให้ดู นะครับว่าแม่ปลาที่ไข่แล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรา เปิดให้หมดเลยนะ มีกระมังนี้นะครับที่ไข่แล้ว ตั้งแต่วันแรกคืนเดียวที่เหลือนี่ไข่2คืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์เพิ่มด้วยนะครับก็คือไฟฉาย ช่วย ให้ในการช่วยส่อง นี่นะครับเห็นไข่ไหมครับ โฟกัสมองเห็นไหมลอง
เห็นเนี่ยค่ะ นี่ไข่ชี้ตรงนี้
ครับ
นี่ตรงนี้นี่ไข่
มาลองดูกระมังนี้ครับกระมังนี้เยอะครับเดี๋ยวจะได้ไปเร็วๆนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ลอง close up เข้าไปอีกนิดนึง นี่ไข่เม็ดเล็กๆนี่ฮะ
นี่
ในวอร์ดนะครับ โอเคนี่มาดูกระมังนี้ครับ คู่นี้นี่คือไข่ตั้งแต่วันแรกใส่ไปวันเดียวไข่เลย อันนี้ก็คือเริ่มเป็นตัวแล้ว เห็นตัวว่ายๆขยับขยับ
โอ้ยเห็นนะมันสะท้อนไฟ
สะท้อนไฟใช่ไหม มองเห็นไหมเอ่ยอ่ะ ตรงบนใบเนี่ยครับเห็นไหมฮะ
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันขยับเนี่ยมันมีตรงนี้เรามี
นะว่า
background เขียวๆให้นิดนึง ก็คือจะมองเห็นอันนี้คือเป็นตัว ก็คือคืนเดียวนะครับเป็นตัวแล้วถามว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราทำอะไร นะครับก็คือเราต้องเอาแม่ปลาออกนะครับอย่างไอ้กระมังที่เป็นตัวแล้วเนี่ยก็คือผมเอาแม่ปลาออกแล้วตั้งแต่เมื่อวานเหลือแต่พ่อปลาไว้ซึ่งพอวันนี้มันพอเราเห็นว่ามันฟักเป็นตัวแล้วเนี่ย
เราก็เอาพ่อปลา
เดี๋ยวผมก็ต้องเอาพ่อปลาออกด้วยนะครับในส่วน
ทำไมเราถึงต้องเอาแม่ปลาออกก่อนพ่อปลา
โดยธรรมชาตินะครับก็คือปลากระดี่ก็พอมันไข่เสร็จแล้วเนี่ย พ่อปลามันจะ หวงไข่นะครับก็คือมันก็จะคอยไล่แม่ปลาไม่ให้มายุ่งตัวผู้เนี่ยจะเป็นตัวที่ดูแลไข่มันจะลักษณะเหมือนปลากัดเลยนะครับ ก็เลยต้องเอาแม่ปลาออกเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไล่กันเนี่ยแล้วไข่มันจะแตกไข่มันจะจมน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ปลาจะกินไข่ด้วย นะครับก็เดี๋ยวเราต้องเอาแม่ปลาออกทีนี้ นี่ครับอุปกรณ์ <laughs> มันอาจจะมีความยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องค่อยๆต้อนค่อยๆไล่แล้วก็ปลามันมี2ตัวเนาะ เราก็ต้องเลือกเอาเฉพาะ ตัวเมีย นะครับเดี๋ยวค่อยๆดู ก็เราจะพยายาม กวนน้ำให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้ไข่มันร่วงมันแตกออกแต่ว่าถ้าเกิดไข่มันร่วงลงไปเนี่ย เดี๋ยวพ่อปลามันก็จะเก็บขึ้นมานะครับเอ๊ไปไหนนอ ผมเห็นแต่ตัวผู้ ครับนี่ครับได้แล้วนะฮะ นี่แม่ปลา ท้องก็จะแฟบไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ไว้ก็เดี๋ยวก็จะทำอย่างนี้นะครับทุกกะละมัง แล้วเดี๋ยวเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปก็เดี๋ยวขอตัดจบแค่นี้กันแล้วเดี๋ยวผมก็เอาแม่ปลาออกให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันวันหลังนะครับสวัสดีครับ